เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังก้องไปทั่วสนาม พร้อมกับความคาดหวังอันยิ่งใหญ่ของแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศที่เฝ้ารอชมการลงสนามของทัพชบาแก้ว ยู สิบเจ็ด ในรอบรองชนะเลิศของศึก AFC U สิบเจ็ด Women's Cup สองพันยี่สิบห้า ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับทีมชาติจีน ยู สิบเจ็ด คู่แข่งยักษ์ใหญ่จากเอเชียที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งทั้งร่างกาย ระบบทีมและประสบการณ์ระดับทวีปบรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความตึงเครียดผสมกับความหวังว่าเด็กสาวไทยจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้งได้สำเร็จ และเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยตั้งแต่วินาทีแรกของเกม ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เปิดเกมมาอย่างดุดันเกินคาดพวกเธอไม่ยอมถอยไปรับต่ำแต่เลือกเดินเกมรุกใส่จีนอย่างกล้าหาญ ตั้งแต่ ห้า นาทีแรกไทยเริ่มต่อบอลสั้นจากแดนหลังขึ้นบอลอย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและวินัยในแท็กติกอย่างชัดเจน ก่อนจะได้โอกาสทักทายประตูแรกจากจังหวะยิงไกลที่แม้จะยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูจีน แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าทีมไทยไม่มาเล่นเพื่อรอป้องกันอย่างเดียว จีนพยายามใช้พละกำลังและบอลยาวเข้าสู้ แต่แนวรับของไทยยืนตำแหน่งกันอย่างเหนียวแน่นและมีวินัยสูง และแล้วนาทีที่แฟนบอลชาวไทยทั้งสนามก็ระเบิดเสียงเฮเมื่อทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ จากจังหวะสวนกลับอันรวดเร็วบอลถูกตัดได้จากกลางสนามก่อนแทงทะลุช่องให้กองหน้าตัวเก่งหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงผ่านมือผู้รักษาประตูจีนอย่างเฉียบขาด ลูกนี้แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดและความนิ่งเกินวัยของแข้งสาวไทยอย่างแท้จริง หลังได้ประตูนำไทยยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นการเคลื่อนที่การเข้าทำและการเพรสซิ่งทำได้อย่างมีประสิทธิภาพจีนเริ่มแสดงอาการร้อนรนและพยายามเร่งเกมเพื่อทวงประตูคืน อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของจีนก็ไม่อาจมองข้ามได้ พวกเธอเริ่มครองบอลได้มากขึ้นและสร้างโอกาสลุ้นประตูหลายครั้ง จนกระทั่งในช่วงกลางครึ่งแรกจีนสามารถตีเสมอเป็น หนึ่งถึงหนึ่ง จากลูกยิงนอกกรอบที่พุ่งเสียบมุมอย่างสุดสวย เป็นประตูที่ทำให้รูปเกมกลับมาตึงเครียดอีกครั้งเสียงเชียร์ของแฟนบอลจีนดังขึ้น ขณะที่แฟนบอลไทยเองก็ส่งกำลังใจให้ลูกทีมอย่างไม่หยุดยั้ง หลังเสียประตูทีมชาติไทยไม่ได้เสียสมาธิแต่อย่างใด กลับยิ่งรวมพลังกันมากขึ้นนักเตะแต่ละคนช่วยกันเล่นทั้งรุกและรับอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งช่วงท้ายครึ่งแรกไทยมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองถึงหนึ่ง จากจังหวะลูกเตะมุมที่เปิดเข้ามาอย่างแม่นยำก่อนที่กองหลังไทยจะขึ้นโขกเต็มแรงส่งบอลเข้าประตูไปอย่างเด็ดขาด ประตูนี้สร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมอย่างมหาศาล และทำให้ไทยกลับขึ้นนำก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ สองถึงหนึ่ง เข้าสู่ครึ่งหลังเกมยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นเป็นทวีคูณ จีนเปิดเกมรุกเต็มรูปแบบเพื่อทวงประตูคืน ขณะที่ไทยเน้นการเล่นอย่างรัดกุมและรอจังหวะสวนกลับที่ถนัดและแล้วในนาทีที่แฟนบอลแทบหยุดหายใจ จีนสามารถตามตีเสมอเป็น สองถึงสอง ได้สำเร็จจากจังหวะยิงจ่อจ่อหน้าปากประตูหลังแนวรับไทยพลาดเพียงเสี้ยววินาทีเดียว สกอร์ที่กลับมาเท่ากันอีกครั้งทำให้เกมเข้าสู่จุดเดือดอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือภาพสะท้อนของหัวใจนักสู้ของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด อย่างแท้จริงหลังโดนตีเสมอเด็กสาวไทยไม่ยอมถอยแต่กลับโหมเกมรุกตอบโต้ทันทีด้วยพลังศรัทธาความมุ่งมั่นและเสียงเชียร์จากแฟนบอลทั้งสนาม นาทีที่เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงมาถึง เมื่อไทยได้ประตูขึ้นนำเป็น สามถึงสอง จากจังหวะกดเต็มข้อในกรอบเขตโทษแบบไม่ต้องจับบอลพุ่งแรงเสียบใต้คานอย่างหมดจดเป็นประตูที่ทำลายความมั่นใจของจีนลงอย่างชัดเจน หลังจากนั้นรูปเกมเริ่มเป็นของทีมชาติไทยอย่างสมบูรณ์แบบ จีนเริ่มเสียกระบวนขณะที่แข้งสาวไทยยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจมากขึ้น การต่อบอลการวิ่งหาพื้นที่และการเข้าทำเป็นไปอย่างลื่นไหล และแล้วช่วงกลางครึ่งหลังไทยก็มาบวกประตูที่สี่ได้สำเร็จจากจังหวะหลุดเดี่ยวอีกครั้งกองหน้าไทยใช้ความเร็วกระชากผ่านแนวรับจีนก่อนยิงผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างง่ายดาย สกอร์ไหลเป็น สี่ถึงสอง เสียงเฮของแฟนบอลไทยดังกระหึ่มไปทั่วสนาม จีนพยายามฮึดสู้เป็นครั้งสุดท้าย พวกเธอส่งผู้เล่นตัวรุกลงมาเพิ่มเติม เปิดเกมบุกแบบไม่สนใจเกมรับแต่ก็ต้องเจอกับแนวรับไทยที่ยืนกันอย่างมีระเบียบ วินัยและความเสียสละนักเตะไทยทุกคนช่วยกันวิ่งไล่กดดันอย่างสุดแรงไม่มีใครยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว กระทั่งในช่วงท้ายเกมไทยมาได้ประตูตอกฝาลงเป็น ห้าถึงสอง จากจังหวะสวนกลับสุดเฉียบบอลถูกแทงทะลุช่องจากกลางสนามให้กองหน้าตัวสำรองหลุดเข้าไปยิงแบบไม่พลาด เป็นประตูที่ทำให้ทั้งสนามแทบลุกเป็นไฟ เมื่อเสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นสกอร์หยุดอยู่ที่ ห้าถึงสอง ทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เอาชนะจีน ยู สิบเจ็ด ได้อย่างยิ่งใหญ่ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ AFC U สิบเจ็ด Women's Cup สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จเด็กสาวไทยหลายคนถึงกับทรุดลงนั่งด้วยความดีใจและความเหนื่อยล้าที่ทุ่มเทมาตลอด เก้าสิบ นาทีน้ำตาแห่งความปลื้มปีติไหลออกมาพร้อมรอยยิ้มแห่งชัยชนะสตาฟโค้ชทีมงานและแฟนบอลต่างร่วมฉลองความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นี้ด้วยความภาคภูมิใจ ชัยชนะนัดนี้ไม่ใช่แค่การชนะในเกมฟุตบอล แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของฟุตบอลหญิงไทยในระดับเยาวชน เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าระบบการพัฒนา การฝึกซ้อมและความทุ่มเทของนักเตะรุ่นใหม่กำลังออกดอกออกผลอย่างชัดเจน ทุกคนในทีมต่างมีส่วนสำคัญในความสำเร็จครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟสำคัญหลายครั้ง แนวรับที่ยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งกองกลางที่คุมจังหวะเกมได้อย่างยอดเยี่ยม และกองหน้าที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม ชัยชนะเหนือทีมยักษ์ใหญ่อย่างจีนยังสะท้อนให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งของนักเตะไทย แม้จะถูกตีเสมอสองครั้งแต่พวกเธอก็ไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยสูญเสียความเชื่อมั่นในกันแอละกัน และยังคงเดินหน้าสู้ต่อไปจนคว้าชัยชนะได้ในที่สุด นี่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่จะติดตัวพวกเธอไปตลอดเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ การผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ AFC U สิบเจ็ด Women's Cup สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลหญิงไทย และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ทั่วประเทศ ว่าด้วยความพยายามวินัยและความไม่ยอมแพ้ความฝันบนเวทีระดับเอเชียก็สามารถกลายเป็นจริงได้ เส้นทางสู่แชมป์ยังไม่สิ้นสุดและบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังรออยู่ในนัดชิงชนะเลิศ แต่ไม่ว่าผลการแข่งขันในนัดสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ได้พิสูจน์ให้ทั้งทวีปเห็นแล้วว่าพวกเธอคือหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของเอเชียในรุ่นอายุนี้อย่างแท้จริง ชัยชนะ ห้าถึงสอง เหนือจีนในค่ำคืนนี้จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของแฟนบอลไทยไปอีกนาน มันคือคืนแห่งสายฟ้าที่ฟาดลงกลางเวทีเอเชีย คือวันที่หัวใจนักสู้ของชบาแก้ว U สิบเจ็ด เปล่งประกายอย่างงดงาม และคือวันที่ทั้งประเทศได้ร่วมกันภาคภูมิใจกับอนาคตอันสดใสของฟุต